3 สิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่ทำร้ายตัวเอง โดยที่ไม่รู้ตัววงเล็บด้วยนะทำร้ายตัวเองไม่พอ ยังไม่รู้ตัวอีกเห็นไหมถ้าคนทำร้ายตัวเองแต่รู้ตัว ยังพอรู้ใช่ไหมว่าเราทำอะไรไม่ดีแล้วเราจะเปลี่ยนยังไงเลิกยังไง แต่ถ้าบางคนไม่รู้ตัวเนี่ย เปลี่ยนยากมากเลยเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเราไม่รู้อะไรใช่ไหมเปลี่ยนยากที่สุดแล้ว ใครเข้ามาใหม่ช่วยเช็คภาพเช็คเสียงด้วยนะคะวันนี้ถ้าใครฟังจนจบเนี่ย บางทีคุณไม่ใช่บางทีดิเฟิร์นเชื่อว่าคุณเนี่ย จะได้รับประโยชน์ดีๆกลับไปแน่นอนบางทีมันอาจจะมีแค่บางสิ่งที่คุณไม่รู้ และยังติดอยู่ ใน3เรื่องที่เอามาฝากเนี่ย เชื่อว่ามีหลายคนอาจจะรู้ แต่ก็ยังรู้ไม่หมดหรือว่าไม่รู้ และถ้าเอาไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพิ่นเชื่อว่าสุขภาพคุณดีขึ้นแน่นอน <laughs> ขึ้นเสียงทำไมใช่ไหมภาพเสียงชัดเจนดีไหมคะใครเข้ามา ฝากเช็คหน่อยว่าชัดเจนดีไหมเนาะแล้วก็ฝากแชร์ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราปิดคอมเมนต์คนหรือเปล่า ไผ่บอกให้โอเคแปลว่าภาพเสียงชัดวันนี้มาเป็นภาษาอังกฤษเลยใช่ไหม เรามาเริ่มอย่างนี้กัน เริ่มอย่างนี้กันค่ะก็คือ คนไทยส่วนใหญ่เฟิร์นเห็นนะว่า เรากินผักกินผลไม้กินสมุนไพรบางคนหลายบ้านก็ ปลูกผักกินเองใช่ไหมปลูกสมุนไพรกินเองเช่นขิงข่าตะไคร้ กะเพราอะไรอย่างเงี้ย เราเนี่ยมีพืชสมุนไพรเยอะมากมี อาหารดีๆกิน แต่ทำไม รู้นะทำไมสถิติหลังบ้านที่โรงพยาบาลเนี่ยทำไมคนป่วย โรคเรื้อรังมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นโรคเรื้อรังมีอะไรบ้างอย่างเช่น เบาหวานความดันไขมัน โรค เสื่อมอะไรข้อเข่าเสื่อมอะไรทั้งหลายเนี่ย ทำไมมันยังเพิ่มขึ้นใช่ไหมทั้งที่เราเนี่ยมีแต่ของดีๆกินขนาดนี้ บางทีมีเยอะกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำเนาะ แต่ทำไมมันถึง โรคสถิติโรคมันถึงเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันวันนี้เราเลย มาสรุปคร่าวๆ3สิ่งที่บางทีคุณอาจมองข้ามไป ให้คุณได้รู้ ไผ่บอกว่า I can't type in Thai today โอเค เล่นอะไรกัน <laughs> วันนี้พิมพ์ไทยไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะถ้าชัดโอเคเราไปเริ่มดีกว่า ปิดเพลงก่อนนะปิดเพลงก่อนเนาะ ก็คือ <laughs> เฟิร์นไปสำรวจมามันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนคือ มันจะมีเหตุผลหลักๆใหญ่ๆอยู่ ไม่กี่ข้อซึ่ง ถ้าให้มองเป็นภาพใหญ่นะก็คือ แม้เราคนไทยจะมีของดีๆกินมีผักผลไม้มีสมุนไพรอะไรมากมายก็ตามกิน แต่เหตุผลหลักๆที่ทำให้ บางคนยังป่วยโรคเรื้อรังยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน มันก็เพราะว่าคุณ กินอาหารสุขภาพ แต่คุณทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนั่นเอง เนี่ยแหละค่ะ คือคีย์ก็คือคุณทำพฤติกรรมอะไรบางอย่าง แต่ยังกินอาหารสุขภาพอยู่ เลยยังทำให้คุณยังป่วยอยู่ เอาง่ายๆ ก็คือยังทำให้คุณสุขภาพดีไม่สุดอะ มาเริ่มข้อแรกเลยดีกว่าว่าเป็นอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือ ใครเข้ามาใหม่ทักทายกันได้นะคะ ยังให้ทักทายกันเหมือนเดิม ข้อแรกก็คือ เรามาเริ่มข้อแรกกันละ ข้อแรก ระวังอย่างนี้นะคะ ข้อ1 อาหารสุขภาพที่ใส่น้ำตาล เห็นหลายคนมาก เฟิร์นเองก็เคยเป็นคนที่ตกม้าตายเรื่องนี้มาก่อน เราเรียนจบแพทย์แผนไทยเป็นหมอไทยใช่ไหม ก็อยากกินสมุนไพร เห็นน้ำอะไรออกมากระเจี๊ยบ ตะไคร้อะไรทั้งหลายที่เขาขายตามงานทั่วไปใช่ไหม ในเซเว่นก็มีของอะไรที่เขาเป็นออกแนวเพื่อสุขภาพหน่อย เราก็กิน มันก็อร่อยใช่ไหม แต่เราไม่เคยไปเปิดดูข้างๆเลยว่ามันมีน้ำตาลเยอะแค่ไหนถูกไหมคะ ซึ่งถ้าเข้าไปตามร้านสะดวกซื้อหรือเซเว่นอะไรเงี้ย เยอะมาก ถ้าคุณสังเกตดูดีๆ เราเอาอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ย ไปผ่านกรรมวิธีไปใส่น้ำตาลเพิ่มจนถึงกับขั้นเกินความจำเป็นที่ร่างกายต้องการ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงต้องระวังอาหารเพื่อสุขภาพที่ใส่น้ำตาล
เปลี่ยนสีฟอนต์หน่อยมันเป็นสีขาวมันทับกับภาพข้างหลัง
คะ อ๋อ ภาพมันไม่ชัดใช่ไหมคะ งั้นเราลดรูปนี้ก่อนเนาะ โอเค เปลี่ยนสีฟอนต์ <laughs> ยากเราเปลี่ยนรูปดิ ย้ายรูปดีกว่าเนาะ โอเค ถึงไหนละ ให้สังเกตอย่างเช่นอะไรบ้างที่มันมีน้ำตาลเยอะ บางที่เป็นถั่วใช่ไหม ถั่วดีต่อสุขภาพ แต่เอาถั่วไปใส่น้ำตาล น้ำเต้าหู้ใส่น้ำตาลนะ หรือว่าน้ำเก๊กฮวยใส่น้ำตาลอย่างเงี้ย มันเยอะเกินไป ซึ่งเนี่ยเฟิร์นก็เอาภาพมาให้คุณดูว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราต้องการน้ำตาลเท่าไหร่กันแน่ อันนี้เป็นภาพที่ปริมาณอ่ะ ขทึบก่อน น้ำตาลที่ควรจำกัดในแต่ละวัน ในแต่ละวันต่อวันเนาะ อย่างอันนี้ก็คือ อันแรกเด็กเขาให้กินจำกัดอยู่ที่ประมาณ 3 ช้อนชาค่ะ 3 TSP นี่ก็คือ teaspoon เนาะ 3 ช้อนชา ผู้ใหญ่อย่างเรา ถ้าพูดเป็นผู้หญิงเขาให้กินแค่ไม่เกิน 6 ช้อนชา ผู้ชายก็ 9 ช้อนชา ซึ่งอันนี้มันแค่เป็นลิมิต ก็คือจำกัดเนาะ ไม่ใช่ว่ากินเกินหรือกินเท่านี้ก็ได้ เขาแค่แบบไม่ควรเกินนะ อันนี้คือให้สุดๆละ แต่คุณเห็นอะไรในภาพนี้ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่า นี่ เผยให้เห็นไปเลยอ่ะ เครื่องดื่มที่เรากินกับมื้ออาหารเนี่ย มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันเกินไง น้ำแรก น้ำส้ม มีแทบจะ4ช้อนชา ก็ว่าทำไมมันอร่อยใช่ไหม น้ำตาล4ช้อน น้ำแดงๆเนี่ย เชื่อว่าหลายคนรู้จัก น้ำอัดลม 1กระป๋อง 12 ออนซ์เนี่ย เขา เทียบให้เห็นว่ามีประมาณ10ช้อนชาค่ะ แล้วเห็นอะไรไหม ว่ามันเกินแค่ไหน และอ่ะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่า น้ำตาลเยอะแล้วมันเกี่ยวอะไรใช่ไหม น้ำตาลเยอะ เราเป็นคนไทยใช่ไหม เรากินข้าวอยู่แล้ว เราได้น้ำตาลอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรต เปลี่ยนเป็นแป้ง เพราะแป้งก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาล แต่ถ้า คุณดันไปกินน้ำมาอีก ซึ่งมันได้เกินอะ อย่างชามุก ชานมอะไรทั้งหลาย น้ำตาลเกินแล้วทำยังไง ร่างกายก็จะเอาน้ำตาลเปลี่ยนไปเป็นสะสมไปเป็นไขมันนั่นเอง จึงเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมคนที่ลดความอ้วนเนี่ย ควรลดน้ำตาลก่อนเป็นอันดับแรกเลย ยิ่งกว่าไขมันอีก เพราะว่าน้ำตาลที่เกินมันเอาไปสะสมเป็นไขมัน ซึ่งในอดีตเราบางทีมันไม่ใช่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหม แต่ก่อนเราไม่รู้ว่าอาจจะอดมื้อกินมื้อ จะเจอสัตว์ให้ล่าหรือเปล่าใช่ไหม ร่างกายมันเลยมีกลไกเก็บน้ำตาลไว้สะสมไว้ใช้ แต่ตอนนี้มันไม่ต้องแล้วใช่ไหม เพราะเรามีข้าวกินทุกมื้อแค่ไปซื้อก็ง่ายๆหรือทำกินเอง ไม่ต้องไปล่าสัตว์แล้วใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันจึงเกิดการบริโภคน้ำตาลที่เกินความจำเป็นนั่นเอง ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมเราถึงเกิดโรคเรื้อรัง ไขมันเอ่ย โรคอ้วนเอ่ย พอเป็นโรคอ้วนก็ก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมามากมายเนาะ วันนี้เราจะไม่ลงลึกเยอะ อ่ะ มาข้อต่อไปเรื่องน้ำตาลนี่ยาวเลย ข้อต่อไปก็คือค่ะ ข้อ2นะคะ ทำงานหนัก แต่พักผ่อนน้อย ทำไมถึงสำคัญก็คือ อันนี้เน้นคนส่วนใหญ่เนาะ ก็คือส่วนใหญ่ก็ทำงานกลางวันกันใช่ไหม ตื่นแต่เช้าไปนั่งรถเมล์รถอะไรรถติดไปทำงาน หรืออาจจะไม่ติดก็ได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วทำงานตอนเช้า แล้วกลับมา ตอนเย็นเนาะ ซึ่ง เห็นนะว่าหลายคนกลับมาทำงานก็เหนื่อย ทำงานก็เครียดโดนกดดันแล้วเนาะ กลับมายังดันนั่งกดรีโมทเปิดทีวีดูอีก หรือไม่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นโทรศัพท์ใช่ไหมเช็คโซเชียลนิดนึงมีข่าวอะไรบ้าง บางทีเข้าใจค่ะว่ามันก็ต้องผ่อนคลายใช่ไหม ถ้าช่วยผ่อนคลายได้ก็โอเค แต่ว่าเราก็ควรมี limit ของแต่ละวันบ้าง เพราะบางทีเราเพลินไงเข้าไปเล่น มันจะเกิดการเสพติดทำให้เราออกมายากเนาะ พอออกมายากเวลาก็เสียไปโดยใช่เหตุใช่ไหม เป็นเหตุผลที่ว่า ทำให้เรานอนดึกโดยใช่เหตุดังนั้นจึงเกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองทำงานก็หนักพักผ่อนน้อย เลยไปส่งผลให้คุณเนี่ย ร่างกายฟื้นฟูได้ไม่ดีหลับไม่เต็มที่หน้าก็แก่ลงสุขภาพไม่ดี อะไรเอ่ยเพราะมันฟื้นฟูไม่ดีดังนั้น นั่นแหละค่ะเช็คด่วนว่าคุณทำข้อนี้อยู่หรือเปล่าพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนหลับน้อย ทำงานหนักเนาะ แล้วคุณไผ่ที่ฟังอยู่เนี่ย <laughs> ข้อไหนบ้างที่ทำอยู่ก็คือทำร้ายตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเนาะ ใครเป็นข้อ1พิมพ์1มาใครทำข้อ2พิมพ์2มาใครไม่ทำเลยก็พิมพ์0มาก็ได้อ่ะ เช็ค <laughs> มาข้อต่อไปนะคะ ให้เราอ่านคอมเมนต์หน่อยสิ The red is my favorite one โอเค I got all อ้าวยังบอกไม่ถึงข้อ3เลยนะ I got all 2ข้อแล้วต้องเช็คด่วน ถ้ารู้ว่า เราทำทั้ง2ข้อเนี่ย ต้องกลับมาสำรวจตัวเองอย่างหนักแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเรายังทำต่อเนื่องไปอีกเนี่ย อาจทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็น โรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้นั่นก็คือโรคเรื้อรังที่เป็นเบาหวานความดันไขมันนั่นเองถ้ารู้ตัวก็เปลี่ยนตอนนี้ยังทันค่ะเพราะเรายัง อายุน้อยอยู่เนาะหรือถ้าคุณอายุเยอะแล้วถ้ารู้ตัวตอนเนี้ย ก็เปลี่ยนทันอยู่ดีเพราะว่า เรารู้แล้วไง ที่บอกตั้งแต่ต้นไลฟ์ว่า ถ้าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้เนี่ยอันตรายที่สุดก็คือเราจะหาจุด ที่ต้องแก้ไขไม่ได้แต่นี่เรารู้แล้วก็ไม่มีคำว่าสายสำหรับคนที่อยากสุขภาพดีเริ่มต้นตอนนี้ได้ตลอดเลยมา ข้อที่3คอมเมนต์คือ <laughs> Now I drink Coke Zero instead โอเคเดี๋ยวเรื่องโค้กนี่ยาว เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีก topic เลยเนาะโค้กมันก็ นั่นแหละ zero ก็ zero เถอะยังหวานอยู่ยังมีน้ำตาลอยู่เนาะ ข้อต่อไป ข้อ3ข้อ3อยู่ไหนเอ่ยข้อ3มา ใครเข้ามาตอนนี้ ก็ย้อนหลังได้ค่ะ เรามาถึงข้อ3แล้ว กินมื้อเย็นเยอะเกินไป ทำไม มื้อเย็นตอนเช้ากินแบบราชาถูกค่ะไม่แปลกกินตอนเช้าเยอะๆเพราะว่าเรายังต้องใช้พลังงานไปทำงานถูกไหม ไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆไปช่วยเหลือโลกของเรากัน หรือไปหาเงินมา ใช้หรือว่าเลี้ยงดูครอบครัวเนาะตอนเช้ากินเยอะได้ค่ะแต่ตอนเย็นเนี่ย คุณจะกินเยอะไปทำไมคะอันนี้ยกเว้นถ้าคนที่ทำงานตอนเย็นก็อีกเรื่องเนาะเพราะว่าเขายังต้องทำงานไงแต่ถ้าคนที่ไม่ได้กลับมาทำงานแล้วต้องพักผ่อน ต้องนอนหลับแล้วเนี่ยคุณจะกินเยอะไปทำไมใช่ไหมคุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองด้วยเนาะว่ากินไปทำไมเพราะว่าถ้ากินไปแล้วมันเยอะเกินทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเยอะเกิน ตับเอาไปสะสมเปลี่ยนเป็นไขมันอีก คุณก็อ้วนอีกถูกไหม แล้วนี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลเลยนะ ที่คนกินข้าวเย็นเยอะเกิน แล้วนอนไม่หลับ เพราะอะไร เพราะเมื่อกินเข้าไป ร่างกายข้างในมันยังไม่ได้พักไง มันยังต้องแอคทีฟ ต้องย่อยอาหาร ต้อง ทำอะไรมากมายหลายอย่าง จึงทำให้คุณแล้วกินเยอะน้ำตาลเพิ่มอีก alert อีก alert ก็คือตื่นตัว นอนหลับยากอีก นั่นแหละค่ะ มันก็เป็นวงจรที่ทำให้คุณพักผ่อนไม่พอ น้ำตาลเยอะ ไขมันสะสม อ้วนอีกใช่ไหม ดังนั้น ตอนเช้ากินเยอะ ตอนเย็นลดปริมาณลงก็ดีเนาะ ลดปริมาณลงจะได้ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็นอนหลับได้เต็มอิ่มขึ้น นั่นแหละค่ะ จึงเป็นเหตุผลที่3ข้อหลักๆ สรุปดีกว่าเนาะ เรามาถึง3ข้อแล้วเรามาสรุปกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไหนดูคอมเมนต์หน่อยสิก่อนไป I obsessed with that โอเคค่ะ <laughs> ที่เราเรียนภาษาอังกฤษหรือเปล่าใช่ไหม แต่ถ้าเฟิร์นเชื่อว่าถ้าคุณรู้แล้ว3ข้อเนี่ย ข้อแรกก็คือ ให้ระวังอาหารสุขภาพที่ใส่น้ำตาล คนรักสุขภาพ หมออย่างคุณเนี่ย คุณเป็นหมอได้ คุณต้องรู้เรื่องนี้ว่า รักสุขภาพ กินอาหารเพื่อสุขภาพ ระวังน้ำตาล ระวังปริมาณที่มากเกินไปเกินความจำเป็น เพราะว่ามันจะเกิดการสะสมเปลี่ยนเป็นไขมันนั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนเป็นโรคร้าย ดังนั้นต้องรู้ว่าน้ำตาล อันตรายต่อสุขภาพ ร่างกายต้องการใช้แต่ ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น หมอทุกคนต้องรู้ค่ะ โดยเฉพาะคุณเนาะ ข้อแรกน้ำตาลต้องระวัง ทำงานหนักแต่พักผ่อนน้อยก็ไม่เอา เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อ3ก็คือ ทำงานน้อยแต่กินข้าวเย็นเยอะเกินความจำเป็นก็ไม่เอา เราจะได้หลับสนิท พักผ่อนเพียงพอเนาะ โอเค 3ข้อ ถ้าใครได้ประโยชน์จะลืมกดไลค์กดหัวใจมารัวๆก็ได้ แล้วก็ ความรู้ที่เฟิร์นให้วันนี้ก็คือแชร์ต่อแบ่งปันต่อได้เลย ไปให้คนที่คุณรักให้ครอบครัวฟังให้เพื่อนให้ญาติแชร์ไปได้หมดเลยค่ะ ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อคุณแล้วก็ให้คนอื่นได้ด้วยเนาะ ยิ่งให้ยิ่งได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าย้อนหลังเนาะ รักทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะ อยากเห็นคุณเนี่ยเป็นหมอที่เก่งที่สุด อยากเห็นคนไทยทุกคนมีสุขภาพดี หุ่นดีหน้าเด็กลงแบบเราเนี่ยเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันใหม่วันศุกร์นะคะ อีก วันเว้นวันเนาะ มีทุกจันทร์พุธศุกร์ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ลืมอ่านคอมเมนต์เลย Thank you for sharing good content โอเคค่ะ ขอบคุณเหมือนกันที่เข้ามาฟังนะคะ บ๊ายบาย